สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเย็นนะคะ วันนี้ก็ มาเจอกันในช่วงเย็นกับบรรยากาศในสวน <laughs> เหมือนเรียกว่าเป็นในสวนแล้วกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายที่หลังโรงเรียนสองภาษาค่ะ ก็วันนี้อากาศค่อนข้าง ร้อนมากๆนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วค่ะ แต่ว่าทนความร้อนไม่ไหวค่ะเลยก็ต้องมาตอนเย็นแบบนี้นะคะ จะได้เห็นบรรยากาศว่าตอนเย็นเนี่ยค่ะ ลมมันดีแค่ไหนถึงแม้ว่าจะมีไอร้อนจากแดดอยู่บ้างพอสมควรนะคะ แต่ว่าดูลมนะคะ ผมปลิวกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้ก็ จะ พามาชมบรรยากาศในที่ดินแบ่งขายด้วยนะคะ แล้วก็จะมาคุยกันในเรื่องของ การแบ่งโฉนดนะคะ การแบ่งโฉนดหรือการแบ่งที่ดินค่ะว่าใช้ระยะเวลาในการแบ่งนานไหมแล้วก็ประมาณกี่เดือนนะคะนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าอย่างประสบการณ์ที่เราทำอยู่บ่อยๆนะคะ ปัจจัยที่มีผลกับระยะเวลาก็จะมีอยู่2ปัจจัยเลย หลักๆเลยนะคะ อย่างแรกก็คือ รอบในการที่จะไปรังวัดที่ดินจริง หรือเขาเรียกว่าคิวรังวัดนะคะคิวรังวัดหมายความว่า สมมุติว่าเราไปยื่นเรื่องในวันนี้นะคะ แล้วมี ท่านอื่นๆไปยื่นเรื่องก่อนจากเราเนี่ยเยอะแค่ไหนนานแค่ไหนประมาณนี้ค่ะ สมมุติว่า อย่างเราอยู่ในเขตบ้านฉางใช่ไหมคะคิวที่เราจะได้เนี่ยเขาก็จะไม่ต้องไปดูก่อนว่าเจ้าหน้าที่รังวัดมีกี่ท่าน แต่ละท่านลงคิววันไหนไปแล้วบ้าง คิวสุดท้ายที่ออกไปรังวัดเป็นใคร แล้วเราก็จะได้ต่อจากคนสุดท้ายอันนั้นนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 35 ถึง 40 วัน นับจากวันที่เราไปรังวัดนะคะ ก็นับจากวันที่เราไปยื่นเรื่องค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราไปยื่นเรื่องวันนี้คือวันที่ 14 เมษายนใช่ไหมคะ คิวที่เราจะได้ก็นับไปอีก 30 วัน ซึ่ง30 วันในที่นี้ก็คือเป็นวันราชการนะคะ เป็นวันทำการของราชการนะคะ ก็จะข้ามวันเสาร์อาทิตย์ไปนะคะ อย่างนี้เรียกว่าการกำหนดวันในการออกไปรังวัดจริงนะคะ ซึ่งการกำหนดวันเนี่ยค่ะก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะว่ามีความถี่ในการออกไปรังวัดมากน้อยแค่ไหน แต่เร็วที่สุดนะคะ ถ้าเราจะทำได้คือ 15 วัน คือเร็วที่สุดเนาะไม่มีเร็วกว่า 15 วันแล้วนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่เนาะว่าพื้นที่นั้นมีความหนาแน่นมากน้อยแค่ไหนอย่างบ้านฉางอย่างที่บอกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 35 ถึง 35 วันขึ้นไปนะคะ บอกไม่ได้ว่าอาจจะเป็น 45 หรือ 50 หรือ 60 วันอย่างเงี้ยค่ะ กว่าที่เราจะได้คิวรังวัดจริงนะคะ แล้วอันนี้คือประเด็นที่1เนาะว่า จะได้เร็วได้ช้าขึ้นกับ1คือคิวที่เจ้าหน้าที่จะออกมารังวัดที่ดินจริงให้กับเราอะค่ะ คราวนี้ ประเด็นที่2ที่มีผลกับระยะเวลาของเราก็คือว่าในวันที่ออกมารังวัดจริง ในวันที่ออกมารังวัดจริงหมายความว่าในวันที่เจ้าหน้าที่ออกมาสำรวจพื้นที่อะค่ะ การสำรวจพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ก็จะดูว่า ในโฉนดของเรามีหลักหมุดอยู่กี่จุด แต่ละจุดก็จะไป search หาหรือไปค้นหาค่ะว่าหมุดที่ดินอะยังอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่ก็ต้องมาตรวจสอบว่าเลื่อนหรือหายไปไหน แล้วก็ต้องมาตรวจสอบข้างเคียงเงี้ยค่ะ คือในวันรังวัดจริงก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นในวันรังวัดจริงไม่ว่าจะเป็นเรารังวัดเอง หรือเป็นพื้นที่ข้างเคียงรังวัดแล้วเราต้องไปสอบเขตต้องไปยืนยันเขตของเราด้วย เราต้องไปนะคะ อยากให้ไปค่ะ เพราะว่าในวันที่รังวัดหรือในวันสอบเขตนะคะจะเป็นวันที่เราได้เห็นว่าหมุดของเรามันยังอยู่ไหม อยู่ที่เดิมไหมมีการเคลื่อนย้ายไหมแล้วก็อยู่จุดตรงนั้นข้างบ้านข้างเคียงเนี่ยเป็นใคร พื้นที่ติดกันกับเราอะค่ะ เป็นเพื่อนบ้านเป็นใครเราจะได้ทำความรู้จัก ในกรณีที่เราจะทำรั้วหรือว่าจะปลูกต้นไม้หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเรารู้จักแปลงข้างเคียงเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นผลดีสำหรับเรานะคะ อันนี้คือเรื่องของคิวรังวัดเนาะประเด็นที่2ก็คือสิ่งที่มีผลที่ทำให้ระยะเวลาเราในการรังวัดเรามันยาวนานก็คือว่า พื้นที่ข้างเคียงของเราเขามา ไม่ครบหรือไม่มาเลย หรือไม่มีใครมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ คำว่ามาไม่ครบหรือไม่มาหมายความว่า อย่างสมมุติที่ดินของเราอะค่ะ คำว่าที่ดินที่แปลงข้างเคียงคือหมายความว่าหมุดที่ดินของเราอะที่อยู่ตรงแนวแปลงอะค่ะ มันติดกับใคร คนนั้นมาหรือไม่หรือคนนั้นมาแล้วคนนั้นเป็นใครค่ะ การที่จะให้ข้างเคียงมายอมรับหมายความว่า เวลาที่เราสอบเขตรังวัดหรือจะทำการแบ่งอะค่ะ เจ้าหน้าที่ของที่ดินเนี่ยนะคะ ก็จะดูว่าหมุดตรงนี้อยู่ที่เดิมนะ หรืออยู่ในจุดนี้ก็จะให้เพื่อนบ้านนะคะเซ็นรับทราบว่า มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะ หมุดอยู่ตรงนี้ คุณต้องเซ็นยินยอมเซ็นยอมรับอย่างเงี้ยค่ะ การเซ็นยอมรับหรือเซ็นยินยอมในเอกสารของเจ้าหน้าที่ที่ดินจะเป็นหลักฐานอันดีอะค่ะว่าเวลาที่เราทำหรือมีเรื่องอะไรต่างๆ เกี่ยวกับการแบ่งอะค่ะ เราจะได้ไม่ติดปัญหาว่าเพื่อนบ้านไม่รับทราบ หรือเพื่อนบ้านที่ข้างเคียงไม่รับรู้อะไร หรือเราไปล้ำแดนเขาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้มีหลักฐานเอาไว้ว่า ในวันที่เราสอบเขตรังวัดนะ หมุดอยู่ตรงนี้มีข้างเคียงมีพื้นที่ที่ติดกัน หรือมีเจ้าของที่ดินแปลงติดกันมาเซ็นรับทราบมาเซ็นยินยอมในเอกสารเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราทำทุกอย่างโดยขั้นตอนที่ถูกต้องเงี้ยค่ะ นี่คือการรังวัดสอบเขตทุกครั้ง จะต้องมีการให้พื้นที่ข้างเคียงมาเซ็นยอมรับนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่เซ็นยอมรับปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับว่าการทำงานของเราบางครั้งมันก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการทำงานโดยพลการเนาะแต่ ในกรณีนะคะที่ ข้างเคียงเขาไม่มาเซ็นหรือเขาไม่มาในวันรังวัดสอบเขต หรือในวันที่เจ้าหน้าที่ที่ดินไปสอบเขตให้กับเราอะค่ะ หลังจากวันที่เราแบ่งไปแล้วเนี่ยหลังจากที่วันที่เจ้าหน้าที่มานะคะ เจ้าหน้าที่ทางที่ดินนะคะ ก็จะต้องส่งจดหมายไปให้กับ เพื่อนบ้านของเรา เพื่อนบ้านของเราก็คือคนที่เขามีที่ดินติดกับเรานะคะ ถ้าในวันที่สอบรังวัดเขาไม่มาเนาะ ทางเจ้าหน้าที่ดินก็จะส่งจดหมายไปให้กับข้างเคียง ซึ่งจะเป็นที่อยู่ตามที่ที่อยู่ในที่มีบันทึกไว้ในกรมที่ดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของคนเดิมที่ซื้อตั้งแต่ 10 ปี 20 ปีที่แล้วที่อยู่ไม่เคยเปลี่ยนเขาจะใช้ที่อยู่อันนั้น หรือเป็นเจ้าของรายใหม่อะค่ะ เจ้าหน้าที่ที่ดินเขาก็จะใช้ที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์นะคะ ส่งจดหมายไปเพื่อจะเป็นการแจ้งไปว่า วันนี้นะได้ทำการสอบเขตรังวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้ว แปลงที่ดินของข้างบ้านที่ติดกับเราในจุดไหนเนี่ย จะมีการโต้แย้งไหมหรือหากไม่โต้แย้งก็ให้เซ็นรับทราบมาในจดหมายประมาณนี้ค่ะ นี่คือลักษณะของการส่งจดหมายไป ซึ่งจะใช้เวลา ประมาณ 30 วัน กรณีแรกถ้า เจ้าของที่ดินนะคะเซ็นมาในเอกสารของกรมที่ดินเขาก็จะส่งจดหมายกลับมา ก็เจ้าหน้าที่ที่ดินก็จะใช้จดหมายฉบับนั้นที่มีลายเซ็นของเพื่อนบ้านนะคะแนบกับเอกสารในการสอบเขตของเรานะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือ จดหมายมันอาจจะไปถึงแต่เขาไม่ตอบรับใด ๆ หรือจดหมายมันไม่ไปถึงเลยอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งสองกรณีค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะรอจนกว่าจะครบ 30 วัน ถ้าครบ 30 วันแล้วไม่มีแปลงใด ๆ มาโต้แย้ง หรือไม่มีแปลงใด ๆ มาคัดค้าน ก็ถือได้ว่าการสอบเขตณวันที่เจ้าหน้าที่มาค่ะ เป็นการ ทำอย่างถูกต้องไม่มีข้อโต้แย้ง หรือไม่มีใครมา ยื่นข้อพิพาทใด ๆ ต่างๆ หรือไม่มีใครมาเซ็นปฏิเสธอะค่ะก็เท่ากับว่า เขตของเราก็จะอยู่ตามแนวที่เจ้าหน้าที่เขาทำให้นะคะ นี่คือทำให้ระยะเวลา 30 วันในการส่งจดหมายอะค่ะ มันก็จะเลยทำให้การแบ่งที่ดินของเรา มันใช้เวลายาวขึ้นไปอีก สมมุติว่าจากเดิมเนี่ยค่ะ กว่าที่เราจะได้คิวคือ 35 วันใช่ไหมคะ บวกไปอีก 30 วันในการส่งจดหมายก็ไปแล้วเท่าไหร่คะ 65 วัน แล้วหลังจากนั้นก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าพอสมมุติว่าครบทั้งสองกรณีไปแล้วนะคะ ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าการออก เอกสารหรือว่าการแบ่งแปลงของเราอะค่ะ ว่าเราแบ่งกี่แปลง แต่ละแปลงได้เท่าไหร่ ผังแปลงเราโอเคไหมถนนเราแบ่งเท่าไหร่ เหลือเนื้อที่เท่าไหร่ เราจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นหรือไม่ ถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะรอจนกว่าว่า ขั้นตอนต่างๆเรียบร้อย ก็จะทำการแบ่งแยกโฉนดแล้วก็ไปลงไปให้ฝ่ายทะเบียนในการบันทึกต่างๆนะคะ ซึ่ง ขั้นตอนหลังจาก2อันแรกไปแล้วเนี่ยเราก็ตอบให้ไม่ได้นะ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ เท่าที่เราเคยทำงานมาเนาะหลังจากวันรังวัดไปแล้ว สมมติข้างเคียงมาไม่ครบบวกไปอีก 30 วัน พอบวกไปอีก 30 วัน ก็รอให้เจ้าหน้าที่เขาทำเอกสารต่างๆ ประมาณ 2 อาทิตย์ประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่พื้นที่เนาะเราก็ตอบให้ไม่ได้ เราก็ตอบแทน พื้นที่ต่างๆไม่ได้แต่อันนี้ที่ได้ตอบคำถามแบบ2อาทิตย์เนี่ยจากประสบการณ์ที่ทำมาค่ะในพื้นที่บ้านฉางเนาะจะไม่เกินนั้นเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ถ้าครบระยะเวลาต่างๆแล้วเขาก็จะทำงานกันอย่างรวดเร็วอะค่ะจะไม่มีการค้างเอกสารไว้เนาะนี่คือ ระยะเวลาค่ะก็เท่ากับว่า ก็จะไม่เกิน3เดือนเนาะในการแบ่งโฉนดนะคะอย่างแปลงด้านหลังของเราเนี่ยค่ะแล้วก็ ที่อยู่หลังโรงเรียน2ภาษานะคะเราก็ใช้เวลาการแบ่งก็ประมาณ3เดือนเช่นเดียวกันค่ะกว่าเราจะได้คิวในการรังวัดสอบเขตเนี่ยก็ใช้เวลาไปเกือบ40วันแล้วนะคะแล้วก็ข้างเคียงมาไม่ครบอีกนะคะเราก็รอไปอีก30วันในการส่งจดหมายไปก็เลยทำให้ระยะเวลาในการแบ่งอะค่ะแต่ก็ใช้เวลาไปเกือบ3เดือนเนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการแบ่งถูกต้องเรียบร้อยไปหมดแล้วนะคะแปลงย่อยต่างๆที่เราประกาศขายไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แปลงที่1ถึงแปลงที่8แปลงที่8ค่ะมีโฉนด เรียบร้อยแล้วตามขนาดที่เราลงในประกาศเลยนะคะแปลงที่1 400 200กว่าแปลงที่2 210แปลงที่5 210อย่างเงี้ยค่ะมีโฉนดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือ ขั้นตอนในการแบ่งแยกที่ดินนะคะหรือแม้กระทั่งไม่ใช่การแบ่งขายเป็นการแบ่งให้ลูกให้หลานหรือการแบ่งระหว่างพี่น้อง ในครอบครัวเดียวกันก็แล้วแต่ค่ะใช้ขั้นตอนเดียวกันใช้กระบวนการในการแบ่งเหมือนกันหมดนะคะคือพอไปยื่นเสร็จก็จะรอคิวของเจ้าหน้าที่รังวัดเนาะหลังจากนั้นถ้าพอถึงวันรังวัดจริงการรังวัดก็คือการที่เจ้าหน้าที่ออกมาสำรวจพื้นที่จริงมาวัดขนาดของพื้นที่จริงอะค่ะนี่คือเรียกว่าการรังวัดเนาะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ออกมารังวัดแล้วเพื่อนบ้านข้างเคียงที่มีเนื้อที่ติดกับเรามากันครบไหมถ้ามาไม่ครบก็ต้องส่งจดหมายอีก30วันอย่างเงี้ยค่ะนี่คือลักษณะของระยะเวลาในการแบ่ง แต่อย่างบางพื้นที่ก็เห็นว่ามีใช้เวลากันนานเนาะอันนั้นก็แล้วแต่พื้นที่ค่ะเราก็ตอบแทนแต่ละพื้นที่ไม่ได้แต่ขั้นตอนจริงๆในการแบ่งค่ะเป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้ทุกๆที่ขั้นตอนเหมือนกัน การแบ่งแยกขายหรือการแบ่งแยกให้ลูกหรือแบ่งแยกระหว่างพี่น้องใช้ขั้นตอนเดียวกันหมดค่ะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอาจจะช้าจะเร็วต่างกันก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการที่เราเล่าให้ฟังนะคะว่ามันเสียเวลาตรงไหนมันใช้เวลาส่วนไหนมากส่วนไหนน้อยนะคะก็ยังไงใครที่วางแผนที่จะแบ่งที่ดินนะคะก็ต้องเผื่อเวลาในเรื่องของระยะเวลาด้วยนะคะว่าใช้เวลาประมาณ3เป็นอย่างดีที่สุดอะเนาะหรือไม่อาจจะได้เร็วกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่อะค่ะ แต่มากไปกว่า3เดือนก็ขึ้นอยู่กับ พื้นที่อีกทีนึงนะคะเราก็ตอบให้ไม่ได้แต่เราตอบให้แค่ระยะเวลาแล้วก็การเสียเวลาของการแบ่งมันอยู่ที่ตรงไหนนะคะเพราะนั้น อีกมุมนึงนะคะในเวลาที่รังวัดอะค่ะ ถ้าเรายิ่งมีเพื่อนบ้านมาหลายๆคนมาทุกๆแปลงอะค่ะเราควรจะทำความรู้จักไว้กับเพื่อนบ้านทุกๆแปลงนะคะเช่นขอเบอร์โทร ขอชื่อขออะไรไว้ก็ยังดีนะคะเผื่อการขอเบอร์ติดต่อเพื่อนบ้านมี2กรณีที่เป็นข้อดีนะคะกรณีแรกกรณีที่เราจะ ทำรั้วหรือกรณีที่เราจะทำอะไรต่างๆในแปลงของเราค่ะเผื่อมันอาจจะไปกระทบกับแปลงข้างๆเราจะได้โทรไปเจรจาก่อนได้นะคะหรือเราจะได้โทรไปขออภัยหรือ บอกเจตจำนงของเราว่าเราทำอะไรในพื้นที่ของเรานะคะกรณีที่2นี่เป็นข้อดีคือ กรณีที่เราอยากขาย แปลงของเราพื้นที่ข้างเคียงอะค่ะจะเป็นพื้นที่แรกที่เราควรจะไปถามเขาเนาะว่าเขาอยากขายอยากซื้อพื้นที่เพิ่มไหมอยากซื้อที่ดินเพิ่มไหมอย่างเงี้ยค่ะหรือกรณีที่2หากเพื่อนบ้านอยากขายอะค่ะเราก็สามารถโทรไปดีลกับเขาได้เผื่อเราอยากขยายพื้นที่ของเราใช่ไหมคะเราก็สามารถคุยกับเขาได้โดยตรงได้อะค่ะนี่คือลักษณะข้อดีของการ มีเบอร์โทรหรือมีการติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงเอาไว้นะคะซึ่งมันเป็นข้อดีเนาะแต่โอเคข้อเสียเราก็ไม่ได้พูดถึงเรายังไม่เคยเจอข้อเสียเราเจอแต่ข้อดีในกรณีแบบนี้ที่เราจะทำให้การทำงานของเราได้สะดวกและการติดต่อประสานงานต่างๆของเราได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะก็ในวันรังวัดไม่ว่าจะเป็นเรารังวัดเองหรือพื้นที่ ข้างเคียงเขารังวัดแล้วเขาส่งจดหมายมาให้เราไปยืนยันนะคะเราก็ควรจะไปนะคะเพราะว่าหนึ่ง ถ้าเราเป็นพื้นที่ข้างเคียงการไปยืนดูเจ้าหน้าที่รังวัดอะค่ะเราจะได้เห็นว่าพื้นที่ของเรานะเขตติดแดนติดกับเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ไม่มีการล้ำกันไม่มีการที่จะมากินพื้นที่กันและกันนะคะเราไปดูของเราเป็นการรักษาสิทธิ์ของเรานะคะนี่คือเรียกว่าการรังวัดแบ่งที่ดินเนี่ยค่ะอย่างแปลงนี้ค่ะก็ เนาะเราก็มีการปักหมุดเรียบร้อยแล้วก็ทำพื้นที่ ต่างๆเรียบร้อยแบ่งโซนทำรั้วให้เรียบร้อยนะคะอย่างแปลงที่เราทำที่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางอะค่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกทีนึงนะคะว่า หลังจากที่เราแบ่งโฉนดกันแล้ว เรายังทำ รั้วไว้ให้เห็นชัดเจนว่าแต่ละแปลงอยู่ตรงไหนแต่ละแปลงมีเนื้อที่ขอบเขตอยู่ตรงไหนเราทำให้ชัดเจนค่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็จะได้ไม่งงนะคะเดี๋ยวเราพาดูพื้นที่อีกรอบหนึ่งค่ะ แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่เราทำเองเนาะแบ่งเอง แล้วก็ออกแบบผังต่างๆเองเลยนะคะจะเห็นว่า เนื้อที่รวมมันก็เกือบ6ไร่นะคะแล้วเราก็ยื่น ในวันที่เรา ได้แปลงนี้มาเราก็วางแผนกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะว่าเราจะมาแบ่งแปลงย่อยขายนะคะแล้วเราก็มาเริ่มวาดผังซึ่งตามรูปแบบอะค่ะก็อาจจะไม่ได้สี่เหลี่ยมทุกๆแปลงนะคะต้องเรียนตามตรงเพราะว่าเรามีข้อจำกัดในการแบ่งอยู่ที่8อะค่ะ8แปลง ทำให้การแบ่งแปลงของเราการจัดผังของเราอะค่ะเราก็เลยจะต้องแบบ สามารถทำให้ดีที่สุดอยู่บนพื้นฐานของการแบ่งที่ 8 แปลงค่ะ บางแปลงก็เลยอาจจะไม่ใช่สี่เหลี่ยม จัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทุกๆพื้นที่อะค่ะ ก็มีโฉนดครอบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถนนในโครงการก็เป็น 8 เมตรนะคะ กว้างขวางค่ะ นี่คือเป็นถนนที่เราทำให้เนี่ย ไฟฟ้าก็เข้ามาถึงแล้วนะคะ สะดวกมากสำหรับของเรานะคะ นี่ถนน แล้วก็ไม่ไกลจากสนามบิน ไม่ไกลจากโรงเรียน ไม่ไกลจากสนามกอล์ฟ แล้วก็ไม่ไกลจากทะเลเลยนะคะ ในพื้นที่ที่เราทำเนาะ นี่คือบรรยากาศยามเย็น จริงๆชอบบรรยากาศยามเย็นมากค่ะ มีลมพัดอ่อยๆ เย็นสบายเลยค่ะ สามารถลืมความร้อนในช่วงกลางวันได้เลยนะคะ ก็นี่เลย จะมีแปลงเราก็มี3แปลงที่สามารถแบบ โชว์ หมายความว่าแบบทำได้ดีที่สุดคือมีแปลงที่2แปลงนี้นะคะ จะเป็นด้านที่เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมสวยงามค่ะ มีด้าน 28 กับ3 32 เมตรประมาณนี้ค่ะ นี่คือแปลงที่2 จะได้ถนน2ด้านสำหรับมีลูกค้าบางท่านโทรเข้ามาเนาะเพราะว่าในโพสต์ประกาศอะค่ะเรนูเขียนเข้าไปว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 บาทต่อตารางวานะคะ แต่โอเคมันจะมีแปลงที่2คือแปลงนี้นะคะ ได้ถนน2ด้านเห็นไหมคะ ได้ถนนด้านนี้กับถนนภายในโครงการ ทำให้ราคาต่อตารางวาของแปลงนี้ค่ะ ขนาด220 ตาราง210 ตารางวา ราคาอยู่ที่2 ล้านค่ะ จะราคาสูงกว่า 9,000 นิดนึงค่ะ เพราะข้อดีของเขาก็คือได้ถนน2ด้านเนาะ เช่นเดียวกันกับแปลงที่5คือแปลงนี้ค่ะ ได้ถนน2ด้านเช่นเดียวกัน ขนาด210 ตารางวา ก็ราคาอยู่ที่2 ล้านนะคะ นี่แหละค่ะ ส่วนแปลงอื่นๆนะคะ ก็จะเป็น 9,000 บาทต่อตารางวา คือเอาราคา 9,000 คูณด้วยขนาดแปลงได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ คือบริเวณรอบๆ อันนี้ก็คือ เราแบ่งแยกโฉนดย่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมโอนทุกแปลงแล้วนะคะสำหรับที่ดินผืนนี้นะคะ แบบนี้เลยบรรยากาศ ดีมาก แล้วก็ด้านหน้านะคะ ที่เห็นรถมอเตอร์ไซค์ผ่านนี่ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นถนนหน้าโครงการนะคะ ซึ่งมีไฟส่องสว่าง ตลอดค่ะ เพราะไฟฟ้ามาถึงหน้าถนนแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ดึงไฟฟ้าเข้ามาในพื้นที่แบบนี้เลยนะคะ จริงๆแปลงนี้เราก็ทำมาสักประมาณ หลายเดือนแล้วเหมือนกันเนาะเรนูก็พยายามจะ ทำโปรโมทหลายๆด้านหลายๆที่นะคะ แต่เข้าใจว่ามันอาจจะแปลงใหญ่สำหรับลูกค้าหลายๆท่านค่ะ แต่ด้วยความแปลงขนาดใหญ่นี้แหละค่ะ ทำให้เราจะมีพื้นที่ส่วนตัวที่ค่อนข้างเยอะเนาะก็เหมาะกับใครที่มีชอบความเป็นส่วนตัวละค่ะ เพราะว่าเนื้อที่ขั้นต่ำอยู่ที่210 ตารางวานะคะ จะทำเล็กกว่านี้ไม่ได้ค่ะ อย่างที่บอกแล้วว่าเรามีข้อจำกัดในเรื่องของ ขนาดจำนวนแปลงที่ไม่ควรเกิน8อะค่ะเราก็เลยต้องได้ขนาดประมาณนี้ ส่วนแปลงนี้นะคะ รูปแบบอาจจะ ไม่เป็นสี่เหลี่ยมเท่าไหร่นักดูจากเชฟของเขานะคะ ก็จะมีตรงนี้นี่คือด้านหนึ่งแล้วก็มีหัวมุมตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็มีแบ่งมาตรงนี้อีกนะคะ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยเป็นแปลงที่ติดถนนในโครงการค่ะ เราไม่ทำถนนไปสุด แปลงของคนอื่นเนาะมันก็เลยทำให้ รูปแปลงเป็นแบบนี้แต่สำหรับใครที่ชอบพื้นที่เยอะอะค่ะ แปลงนี้ก็ได้ราคาตารางวาละ 9,000 นะคะ ทุกๆแปลงเนี่ยถม2รอบนะคะ ถมดิน2รอบคือรอบแรกเราดูระดับก่อน แล้วก็ให้ดินแน่นแล้วก็เราถมอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนแปลงนี้ก็เกือบ1ไร่ค่ะ369 ตารางวานะคะ ด้านหลังเป็นป่านั่นก็คือเป็นพื้นที่ของสนามกอล์ฟวิทเทนสตาร์นะคะ รอการทำโครงการค่ะ ก็คิดว่าไม่นานนะคะ หมู่บ้านก็จะขยายเข้ามาถึงเราแล้วนะคะ แต่ของเราเนี่ยราคาถูกกว่าพื้นที่ในสนามกอล์ฟเยอะเลยค่ะ แต่ว่าไม่กล้าเทียบอะค่ะ เพราะว่าสาธารณูปโภคเราก็คงไม่สู้ในสนามกอล์ฟเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยหน้าค่ะเพราะดูจากถนนนะคะ นี่เลยนะคะ ก็นี่ค่ะ ที่ เรนูสามารถที่จะมาคุยในเรื่องของการแบ่งโฉนดได้บ่อยๆเนี่ยเพราะว่าทำอยู่บ่อยมากนะคะ เพราะว่างานหลักของเรนูเองก็คือ ในทำแบ่งที่ดินขายอะค่ะ แบ่งที่ดินขายโดยไม่ให้เกินจำนวน8แปลงนะคะ ไม่ว่าจะได้เนื้อที่มาเยอะแค่ไหนก็จะพยายามแบ่งให้มันอยู่ในพื้นฐานของ8อะค่ะเพื่อจะถ้ามันมากกว่านี้มันก็จะเป็นเรื่องของการจัดสรรมันก็จะมีในเรื่องของสาธารณูปโภคที่มากขึ้น ซึ่งทุนเราอาจจะไม่พอ เราก็เลยจะรับทำเฉพาะที่เป็นแบบแบ่งได้ไม่เกิน8ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนมันจะได้ไม่ยุ่งยากเนาะแต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมีโครงการใหญ่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนะคะก็จะทำในเรื่องของการแบ่งที่อยู่ในขอบเขตไม่เกิน8นะคะอย่างแปลงนี้ก็ได้8แปลงใช่ไหมคะ แล้วก็แปลงที่ติดคลองพยูนเราก็แบ่งแค่2นะคะ ซึ่งที่ประกาศขายอยู่ก็เป็น739นะคะ แล้วก็ที่กำลังจะทำที่กำลังจะเสร็จก็มีอีก300ตารางวาที่กำลังปรับพื้นที่อยู่ค่ะ ที่เป็นคลองพยูนที่น้ำใสตลอดทั้งปีนะคะ อันนั้นก็ยื่นเรื่องแบ่งไปแล้วเรียบร้อยจะได้คิวในการแบ่งก็น่าจะประมาณเดือนหน้าประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่า ท่านไหนที่ชอบที่ดินเปล่าในพื้นที่บ้านฉางนะคะ ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ เรามีหลายแปลงทั้งที่เป็นเจ้าของเองอย่างแปลงที่หลังเรียนสองภาษา หรือแปลงที่ติดคลองพยูนนะคะ เป็นเจ้าของเองเลยทำเองขายเองนะคะ หรือเป็นแปลงอื่นๆที่โพสต์อยู่ในเพจอยู่เรื่อยๆอะค่ะ อันนั้นก็คือจะรับทำหน้าที่ในการโปรโมทให้กับเจ้าของแปลงที่เจ้าของที่ดินนะคะแต่ทุกแปลงก็คือ เราให้สิทธิ์ในการคุยกับเจ้าของได้หมดเลย ต่อรองราคา หรือว่าขอเงื่อนไขพิเศษอะค่ะทำได้หมดเลยนะคะ ขอให้ติดต่อมาแล้วขอ ขอว่าสนใจอันนี้ชอบอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้บอกได้เลยนะคะ เรื่องเงื่อนไขในการซื้อไม่มีปัญหาเลยค่ะ สามารถคุยกันได้ นะคะ อยากให้แบบคนที่ซื้อที่ดินจากเรามีความสุข อยากให้คนที่ซื้อที่ดินจากเรา ได้ทำตามวัตถุประสงค์ที่คิดเอาไว้นะคะ ก็หวังว่า จะทำให้หลาย ๆ ท่านมีความสุขจากการ ที่เรานำเสนอที่ดินของเรานะคะ ไว้เราเจอกันในวันถัด ๆ ไป แล้วก็เจอกันในเรื่องอื่น ๆ ที่เราจะมาแชร์ให้กับทุกท่านได้ฟังอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ